สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้มาเที่ยวค่ะ ถ่ายไม่ทัน เมื่อกี้ได้ตกสเต็ปอ่ะ มากันกับพี่น้องหลายๆ คนค่ะ เย็นมะ เย็น ไปถ่ายบ่ทัน ห้องพักค่ะ เอาบ๊ายบายก่อน ไม่มันเลย ใครคุมเครื่องอ่ะ เอามันๆ หน่อย เดี๋ยวคว่ำ เติ้ล เดี๋ยวคว่ำ เอาเร็ว บ๊ายบายก่อน มอสจะออกมาแล้วนู่น มาม่วนเนาะ พี่ยกปลาหมึกใส่กล้องให้เอื้อยเบิ่งดูหั่น ใหญ่ๆ ให้ความร่วมมือหน่อยสิ นู่น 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 น้ เต้นใหญ่เลย
เอาสิถ่ายก็บ่ถ่ายเลย
ตัวใหญ่ๆ ค่ะ เอาสเต็ปไปเร็ว เอ๊ะ สนุกพี่น้อง เดี๋ยวเอาคืน เดี๋ยวเอาคืน แอวหักนะยายหนุ่ม แอวจะหัก เจ้าสิแอวหัก มันโตใหญ่ เดี๋ยวค่อยเอา เจ้าต้องค่อยๆ เดี๋ยวค่อยเอาคืนแล้ววะ น้องเขยแกล้งเขา เต้นเร็ว ถ่ายคลิปอยู่เด้อ ประกอบมันงัดยายหนมลงสองครั้ง ข่อยถ่ายบ่ทัน มันโยกใส่ มันงัด ครั้งที่สองนะ งัดลงไปแล้วบัดนี้ ยายหนมตก ข่อยสิเอาคืน เจ้าสิหลังหักเด้อ มันโตใหญ่ข่อยว่า <laughs> เจ้าบ่ทันเขาเด้อข่อยว่า ข่อยถ่ายคลิปได้ดิ
สิกินถ่ายหลังจากนี้
ก็ให้ยายเพ็ญพุ่นละถ่ายให้ เอายายเพ็ญ ข่อยก็ยังบ่ทันได้กิน จังดีเด้อ ข่อยถ่ายวิดีโอเด้อ ข่อยลงคลิป ข่อยสิลงนั่น
ไปแล้วสบาย ไปเอาเบียร์มากินไป
เออ เออ
กินแล้วข่อยสิบ่เมาบ่ บ่เมา ไปเบียร์คนละแก้วไป ไอ้มอนทำไมนั่งกินคนเดียวไม่ไปกินกับเขา
ไม่สนใจใคร แค่ที่บ่ติดลิขสิทธิ์บ่ ข่อยลงยูทูบ
โอ้ ข่อยถ่ายไอ้นี่น้ำกุ้ง กุ้ง
เอาใหม่ เดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิป ขึ้นใหม่ไป ภาพสั่นก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ยองไปดิ ไปทางตะขอบนู่น เอาน้องเขยลงมาแล้ว หน้ากล้องพี่น้องเอ้ย อะไร อะไรหาย หาสิ มันขาดตอนไหนอะ
สร้อยเส้นดำๆ อ่ะ หลวงปู่สุดเลย หลวงปู่สุดอะ
พระหาย ใช่ปะ เห็นยัง เห็นไหม พระเขาหาย พระกฐินหาย พระหล่นหายแล้ว เห็นไหม
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
แสดงว่าเราลืมสั่น
ใส่แซ่บๆตลอด
ใส่บ่แซ่บ ให้ข้อยถ่ายให้มันได้หลายๆ นาทีแน่ เจ้าได้ออก
ไลฟ์สดเหรอ
เขาจะเอาลงช่องยูทูบ มีคนติดตามข่อย 233 คน 34 คนละ ข่อยก็เฮ็ดของข่อยไป ช่องรัศมีฟรีสไตล์บ้าๆ บอๆ กดติดตามให้ข่อยแน่ มาเที่ยวกันค่ะ แสดงว่าเราลืมแม่นบ่ ขึ้นแล้วแม่นบ่
ได้ยังคะ เจอไหม
ได้แล้วบ่
เจอแล้ว ตอนนั้นยายบอกไม่ได้ใส่มา
ยายเบนว่าบ่ได้ใส่นะ เพิ่นโดดเทื่อเดียวนะ น้องเขยตัวบักใหญ่ น้องเขยข่อยมันบ่เห็นเป็นเพียง ยายหยัง ยายหนมอะ ประกอบงัดเราลงสองเทื่อ แล้วว่าเราสิงัดประกอบเจ้าหลังหักเด้อข่อยว่า กินแล้วบ่ต้มไก่ฮะ
ยัง
เขาว่าแซ่บอยู่ได๋
ไม่ได้อยาก เย็นๆ นั่นแหละ กินกับข้าวสวย มันมืดเลยล่ะ
ยายเบนชวนข่อยกินเบียร์อยู่
เบียร์ก็มี สไปร์ก็มี
ผัวข่อยก็เอามาลังหนึ่งพุ้นยาย
หยัง
เบียร์
เอาคนละลังมันน่ะ กินหมดปะล่ะ
เบิ่งได้พุ้น
มา อยากอะไรเยอะขนาดนั้น
ขาตั้งกล้องเอามาอยู่ หากบ่ได้เอามา
หยัง
ข่อยไปถ่ายอยู่หลวงปู่ทวด เออ ข่อยถ่ายคลิปนี่แหละ ข่อยเลยอยากได้รูปนำ ข่อยบอกให้ลูกไผ่ข่อยเฮ็ด มันเฮ็ดบ่เป็น มันเลยไปกดถิ่มของข่อย เสียดาย เสียดาย ไปดมดอกตีนเป็ด โอ้ย ใจข่อยสิขาด
ปิม มันบอกเลยเนี่ย
แค่ย่างผ่านซื่อๆ ได๋
ใช่ที่ภูเขา
ร้องทำไมกับแม่
เห็นหรือยัง
ฮะ เห็นแล้ว อยู่ในสระเลย
เอาไหนเจ๊เบนบอกว่าตาสิทธิ์ไม่ได้ใส่
ตอนแรกมันถอด แล้วมันเอามาใส่
มันหลุดได้ยังไง ขอมันลา
สไลเดอร์ไง มันยาวไง
มันก็เลยขูดกับสไลเดอร์เหรอ
พระองค์นั้นไว้ตั้ง 7,000 เลยนะ
นี่ไง
เออ
เนี่ย
ตานั่นไงที่ให้ปู่ไปตาสิทธิ์น่ะ ที่อยู่นาโคกอ่ะ
ของฉันน่ะ
ที่อยู่นาโคกที่เขาให้ไปปีกับ
ตะกบเหรอ อาจารย์เหรอ
ไม่ ตาโออ่ะ ตาโออ่ะ
ของฉันอะไรนะ
ให้ปู่องค์ให้ตาสิทธิ์องค์นึง ยายไม่ถือใส่
หลวงพ่อท่านคล้าย วัดจันดี แอบอะ ยายเพนยามบ่มีเงินก็เลยเอาสร้อยไปขายแม่นบ่ เออ บัดนี้ก็เอาใส่กระเป๋าไว้ กระเป๋าเสื้อกันหนาว แบบเก็บไว้ดี หาเป็นปีหาบ่พ้อ บัดไปเอาเสื้อกันหนาวนะมาใส่แล้วเห็น เฉพาะค่าเลี่ยมนะ 6,500 ชุบเงินชุบทอง หลวงพ่อท่านคล้าย วัดจันดี น้องชายชุบเงินชุบทอง ปิดไว้ มันเป็นเหรียญไข่ เหรียญน้อยๆ ส่ำนิ้วมือนี่แหละ ทะเบียนเฮายังบ่
ทะเบียนอะไร
บ่ต้องเฮ็ดเพิ่มเติมแม่นบ่
ยัง ของกินเยอะแยะนะ
ต้มไก่หมดหรือยัง
โอ้ย เต็มหม้ออยู่ ร้องทำไมลูก ร้องมา มาหายายมา มาทางนี้ มาหายายทางนี้
เจอเพื่อนเม้าท์มอยหอยสังข์นะ วันนี้มาเที่ยวนะคะ
มาเร็ว
รัศมีฟรีสไตล์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รัศมีฟรีสไตล์